ทำยังไงดีเมื่อมีอาการปวดบวมแดงอย่างฉับพลันในส่วนต่างๆของร่างกาย นั่นคืออาการที่เด่นชัดของโรคเกาต์ ซึ่งจะมีอาการอักเสบของข้อที่นิ้วหัวแม่เท้า ผู้ป่วยจะรู้สึกปวด รวมถึงสังเกตได้ว่าข้อเท้ามีอาการบวมแดงและร้อน สาเหตุเกิดจากการที่ร่างกายมีกรดยูริกในเลือดสูงอยู่เป็นเวลานาน การรับประทานอาหารที่มีสารพิวรีนมากเกินไป เช่น สัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ ยอดผัก กุ้งเคยหรือกะปิ ปลาซาดีน หอยแมลงภู่ สารสกัดจากยีสต์ การดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก โรคประจำตัว หรือสภาวะของร่างกายบางอย่าง เช่น ความผิดปกติของไขกระดูก นี่เลย ดีเค๊าท์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับโรคเกาต์ ตัวช่วยที่จะทำให้คุณบอกลาโรคเกาต์ได้เลย ด้วยสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยลดกรดยูริก ดูแลข้อ บำรุงไต ลดอาการปวดบวมแดง กำจัดกรดยูริกที่เกาะตามข้อต่างๆ เป็นเกาต์ต้องทาน ดีเค๊าท์